แล้วมันด่าเหี้ยหันหน้ามาหาใครครับ
นี่นั่งอยู่ตรงนี้คุณมาซัดของใส่ตรงนี้ด่า
โอ้
ถูกต้องไหม
ทำมาหากินสุจริตไม่มีใครว่าหรอกครับลุง แต่ลุงอย่าไปด่าลูกค้าถ้าลูกค้าเขาไม่ซื้อ พูดลอยๆแล้วลุงก็ปาของใส่ แล้วก็มีเตียงข้างๆ
อันนี้นะต่อไปผมจะไม่มี
จากกรณีมีการแชร์คลิปการปะทะคารมระหว่างนักท่องเที่ยวกับพ่อค้าเดินขายของริมหาดจอมเทียน หมู่ 12 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยเรื่องราวมีอยู่ว่า ลุงพ่อค้ารายนี้ถูกนักท่องเที่ยวปฏิเสธที่จะซื้อของ แต่ก็พยายามจะยัดเยียดให้ซื้อ และก็ยังถูกลูกค้าปฏิเสธ ทำให้คุณลุงพ่อค้าเกิดอาการหัวร้อน ด่าคำหยาบและปาของที่นำมาขายลงกับพื้น ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์กับพฤติกรรมของพ่อค้ารายนี้ ล่าสุดเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับนายนันทพงศ์ ศิวิไล อายุ 28 ปี ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นประจำเมืองพัทยา และเป็นผู้ประสบเหตุด้วยตนเอง ก่อนจะถ่ายคลิปนาทีปะทะคารมเดือดกับลุงพ่อค้าขายของรายนี้ ซึ่งได้เปิดใจกับทีมข่าวว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 10 สิงหาคม ตนได้พาลูกชายและภรรยาไปนั่งชมวิวริมชายหาดจอมเทียน ซอย 12 หมู่ 12 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ระหว่างที่กำลังนั่งเล่นได้มีชายไทยค่อนข้างมีอายุ เดินหิ้วตะกร้านำขนมมาเสนอขาย แต่ด้วยลูกชายตนป่วยเป็นโรคมือเท้าปาก กินขนมไม่ได้ แต่พ่อค้ากลับพยายามพูดให้ช่วยซื้อ แต่ทางตนเองก็ตอบปฏิเสธ เพราะลูกชายไม่สบาย แต่ก็ถูกคุณลุงพ่อค้าพยายามคะยั้นคะยอให้ซื้อ ตนเองก็ตอบปฏิเสธอีกครั้ง ทำให้ลุงพ่อค้าเดินหันหลังกลับไป พร้อมพูดคำหยาบ ตอนที่ได้ยินก็ยอมรับว่าตกใจมาก หันไปคุยกับแฟนว่าลุงเขาด่าใคร สักพักลุงพ่อค้าก็ปาของที่ขายลงกับพื้น ตนเองจึงพยายามพูดกับลุงพ่อค้าว่าทำไมถึงทำแบบนี้ อีกทั้งยังมีร่มเตียงข้างๆที่เห็นเหตุการณ์ ก็รีบมาเล่าให้ตนเองฟัง ว่าลุงพ่อค้ารายนี้ก็เพิ่งไปก่อเหตุลักษณะเดียวกันมาเช่นกัน นายนันทพงศ์ผู้ประสบเหตุยังเล่าต่ออีกว่า รู้สึกแย่ที่ต้องมาพบเจอเหตุการณ์แบบนี้ ตนเองตั้งใจพาครอบครัวมาหาความสุข มานั่งกินลมชมวิวชมพระอาทิตย์ตกดิน แต่กลับต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ ซึ่งหลังเกิดเหตุพยายามประสานเจ้าหน้าที่เทศกิจเข้ามาช่วยเหลือ เพราะลุงพ่อค้าแกด่าไม่หยุด จากนั้นก็เป็นไปตามที่ปรากฏในคลิปดังกล่าว ต่อมาในวันเดียวกันเวลา 15 นาฬิกา ตำรวจและเทศกิจเมืองพัทยาได้เชิญตัวคุณลุงพ่อค้ารายนี้ ไปทำการสอบถามข้อมูลข้อเท็จจริง ซึ่งทราบชื่อว่านายภูวดล อายุ 58 ปี โดยเจ้าตัวให้การอ้างว่า ก่อนเกิดเรื่องยอมรับว่าดื่มเบียร์เข้าไป ประกอบกับตัวเองก็มีอาการสติไม่ค่อยดี ส่วนสิ่งที่ทำลงไป เพราะคิดว่าปาของของตัวเอง ของที่ขายก็เป็นของตัวเองไม่ใช่ของใคร และไม่ได้มีเจตนาจะด่าลูกค้า พร้อมทั้งได้ยกมือไหว้ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น และจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก เบื้องต้นทางตำรวจได้ทำการสอบปากคำและลงบันทึกว่ากล่าวตักเตือน และเปรียบเทียบปรับในพรบเรื่องความสะอาด ก่อนจะปล่อยตัวไป ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุ ซึ่งได้พูดคุยกับนายเหน่งนามสมมุติ ผู้ดูแลร่มเตียง ซึ่งได้เล่าว่าก่อนหน้านี้มีนักท่องเที่ยวมาเล่าให้ฟังบ่อยครั้ง ถึงพฤติกรรมลุงพ่อค้ารายนี้ เวลาที่ไม่ซื้อของของแก แกจะชอบปาของลงพื้น และด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย จนกระทั่งมีน้องนักข่าวพาครอบครัวมาเที่ยว และมาเจอเหตุการณ์ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณน้องนักข่าวที่นำเรื่องไปตีแผ่ จนลุงไม่กล้ามาแถวนี้ เพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเสียหาย
เราอยากขอโทษเกี่ยว
ใช่ผมอยากขอโทษเขา ถ้าผมทำอะไรผิด ผมก็อยากขอโทษเขาคือยกโทษให้ผมด้วย ถ้าผมพูดผิดอะไรอะไรไป ผมก็ขอโทษด้วย ผมขอโทษเขาอย่างแรงเลยครับ ถ้าเห็นหน้าผมทีหลัง ก็แวะถามผมบ้างอะไรบ้างลุงเป็นคนยังไงอย่างนี้ ผมก็ต่อไปผมก็จะทำให้แบบเศรษฐกิจเมืองพัทยา ให้ร่มรื่นกว่านี้ ครับผม แบบนั้นอีกแล้ว
เราไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหม
ครับผมครับผมไม่มีอาการแบบนี้อีกแล้วครับครับผม
น่าเหตุการณ์คือลูกค้าเดินมาบอกว่ามีคนมาขายของอะครับ เดินเอาของมาปาเพราะว่าไม่ซื้อของเขา เดินมาปาตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ ตอนนี้เขาก็เดินเลยเดินมาหาน้องที่เป็นนักข่าวเนี่ย เขานั่งมากับครอบครัว ตอนนี้ก็มาปาใส่น้องเขาอีกมันก็เลยประมาณนี้ครับเพราะว่าเหมือนเขาหลุดไปแล้วเราก็ไม่รู้จะทำไงเนาะ
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างเกี่ยวแบบเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยจากนักท่องเที่ยวอ่ะ
ผมก็ โอ้ยผมเหรอผมต้องขอบคุณพี่นักข่าวคนที่ว่าไล่ไปมากเลยเพราะว่าถ้างั้นจะทำให้ทุกคนรู้สึกไม่ดีมากเลย ในเหตุการณ์ครับผมมันรู้สึกไม่ดีมันกระทบต่อนักท่องเที่ยว
ใช่ไหม
เพราะว่าจริงๆบางทีก็ต้อง กวดขันนิดนึงเนาะผมไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะครับประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.